แล้วปุ๊บก็มาขึ้นเวทีกันเลยเนาะ
ค่ะ
สวยจริงๆพูดอะไรไม่ออกเลยสวยจริงๆนะเอาอย่างนี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวเราถามน้องขวัญดีกว่าค่ะว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะที่กำลังให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกันอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะรอเปิดกล้องละครอยู่ค่ะอีกประมาณ 2เรื่องรอแถลงข่าวก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้จะพบปะกับขวัญได้ตามงานอีเวนต์ต่างๆค่ะแล้วก็ ประเภทหนังสือตอนนี้ขวัญก็ถ่ายแฟชั่นก็คือรออีกสักพักนึงแล้วก็จะเจอขวัญตามหน้าแผงหนังสือทั่วไปค่ะ
ครับผม
นี่เลยนะคะเจอกันได้เลย
แล้ว คุณขวัญรู้สึกยังไงครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วม ในการประมูลด้วยครับผม
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่า เป็นคนหนึ่งที่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้างเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบยากมากมายเนาะแต่คือเรามีโอกาสมาช่วยแล้วเราก็ภูมิใจที่เราได้มาในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับผม
ถูกต้องเลยแล้วก็ใครทราบมานะคะว่าน้องขวัญเนี่ยเขาจะมีของรักของหวงเมื่อสักครู่นี้พี่เอมมี่ของเราจะมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักเนาะนะประมูล
ใช่ครับผม
น่ารักมากเลยเนาะแล้วก็วันนี้น้องขวัญก็มีด้วยวันนี้นำอะไรมาคะ
ค่ะ วันนี้เป็นขวัญชอบแต่งตัวค่ะจะแบบอ c เซสซอรี่เยอะนิดนึงก็จะเป็น
ค่ะ
ผม
เข็มขัดค่ะ
เข็มขัดครับผม
เข็มขัด
ใช่
นี่แหละเดี๋ยวพลอยประมูลเนี่ย ได้ เอานะ
ช่วยประมูลหน่อยนะ
เผื่อประมูลแล้วจะได้ใส่เหมือนเขาได้สวยเหมือนเขาบ้าง
เดี๋ยวคุณพลอยลงไปประมูลเลยครับ
แมนก็ยังดีเอานะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามาร่วมประมูลได้แต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยากจะ ให้น้องขวัญ อยากจะเชิญชวนน้องขวัญนะคะว่าใครที่อยู่รอบบริเวณนี้นะคะต้องการจะบริจาคทำยังไง
ค่ะก็คือ ถ้าเราจะบริจาคอย่างเงี้ยค่ะขวัญอยากจะแนะนำก็คือบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องแบบเงินแค่นี้เราทำได้ไหมคือ
ค่ะ ไม่ต้องอาย
ใช่ค่ะไม่ต้องอายค่ะแล้วขวัญคิดว่าเราน่าจะภูมิใจซะด้วยซ้ำค่ะคือจำนวนเงินนี้มันไม่ได้เป็นที่แบบ
ค่ะ
จำนวนวัดความภูมิใจของตัวเราเองใช่ค่ะ
เท่าไหร่ถูกต้องค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเราจะวัดจากใจที่เรามอบให้เขาคือเงินจำนวนหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่มาก
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเอามารวมๆกันอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอามารวมกันเป็นก้อนแล้วก็ทำให้ชีวิตของชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยเขาดีขึ้นกว่าเดิมได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจค่ะ
ครับผม
เยี่ยมไปเลยนะคะแม่ยิ้มตลอด ยิ้มตลอดกุ้มกิ่มตลอดแม่ตลอดเดี๋ยวนะเข้าใจอ่ะไอคิวหันมามองขวัญแล้วมองพลอยแล้วก็สายหน้าแล้วมองขวัญยังไงไอคิวมีอะไรหรือเปล่าไอคิว
ไม่มีอะไรครับผมนี่มาด้วยใจเหมือนกันครับมาด้วย
ก็ตามวัยไอคิวน้องขวัญเขายังเด็กอยู่นะ
เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
โอ้
อ๋อครับ
ยได้สัมผัสไอทีได้ทีหรอไอทีเอางี้ดีกว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับผม
ขอของประมูลของรักของหวงของน้องขวัญเลยค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ
เข็มขัดครับผม
อันนี้จะเป็นเข็มขัดค่ะลายเสือด้วยค่ะ
คุณ
แต่ว่ามันจะใหญ่นิดนึงนะคะ
ขวัญ
เหมาะ เหมาะมากๆเขาใส่อะไรก็เหมาะ เหมาะมากๆเราจะเริ่มประมูลกันแต่ว่าขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่า สำหรับการประมูลตรงนี้นะคะ ขอชำระเป็นเงินสด แล้วก็นิดนึงค่ะ รายได้
บาททุกสตางค์ครับผมเราจะมอบให้กับโครงการร้อยน้ำใจให้โอกาสสานฝัน3มูลนิธิครับผมกับที่อะไรบ้างครับผม
ทั้งหมด เท่า โครงการดีๆ ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับมูลนิธิ CCF แห่งประเทศไทยมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมแล้วก็มูลนิธิบ้านครูน้อยค่ะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วอยากให้น้องขวัญตั้งราคาได้ไหมคะ
ตั้งราคาค่ะเอาเท่าไหร่
ตามใจน้องขวัญ
สัก
ตามใจเลยครับผม
เลยค่ะ มีน้องก็บอก101 1มีการหน่วยกล้าบอกว่า101แล้วกัน
เอาสัก300แล้วกันค่ะ
300 300ขวัญเขาบอกว่า
เพราะว่าเป็นเลขวันเกิดขวัญก็เลยเอาเลข3
โอเค
300
300ก็เพิ่มขึ้นอีกนะ50โอเคไหมดีไหมไม่ดี50 แล้วกันเนาะเบา
ดีค่ะได้ค่ะ
ไม่หนักมากครับผม
ๆนะคะ300 บาทนับครั้ง มามีไหมคะ300
อย่าเพิ่งรีบนับอีกครับยังไม่ได้ประมูลเลย
ยังค่ะเหรอ
ครับผม
แหม
นับหนึ่งนี่คือจะเอาเองด้วย
300 เก๋ๆเก๋ๆ300ไหมคะ
300 บาทครับราคานี้ไม่แพงครับคุณผู้ชายก็ประมูล
เอาไหมคะขึ้นไหม
เดี๋ยวนะ
ได้ครับ
คะ
300 บาทคุณมีสิทธิ์ที่จะ ประมูลเสร็จแล้วมาถ่ายภาพกับน้องขวัญ
ลายเซ็นคงไม่มีลายเซ็นนะครับตอนนี้
พร้อมด้วยสิพร้อมนิดนึงแหมอยากได้เองอะสิ
ครับ
แล้วก็นี่คือไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะถ่ายรูปอะค่ะ
ไม่มีให้จ่ายถ่ายรูป
ใช่
ครับผมคุณพี่เสื้อดำครับผม300
1,100 ว้าวสุดยอดไปเลย
1,100
1,200เอาเข้าไปเอาเข้าไป
1,200 ครับผม
200 บาท
1,299 ครับโอ้ จะมีให้ครับมีให้มากกว่าราคานี้ครับ 1,200 ครับผม
1,200 บาทโอ้โห ไหนลองมาคาดดูซิเผื่อเหมาะเราได้สัก1,500โอเคไหมโอเคไหม
คุณพลอยครับ
คาดดีกว่าจะเหมาะ <laughs> กับพี่บอย
พลอย
คนนี้สวยไปทุกอย่างเนาะนิ้วสวยผิวสวยหน้าสวย
ใช่
เขาเรียก perfect girl
สวยไปหมดเลยใช่ ใช่ครับผม
อันนี้คือสมมติว่าใส่เสร็จแล้วค่ะมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
สวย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 
ใช่แล้วสวยมาก
หนูว่าสวย อ้าว 1,200
ค่ะ
มีใครจะให้มากกว่า
มีใครให้เพิ่มไหมคะ
1,200 ไหมครับ
1,500
1,500 ครับผมน้องโอ้
โห
อยากเอาหัวอยากเอาหัวยกก็ยกค่ะ
โห
หารกันหาร
1,600 แล้วครับตอนนี้ 1,600 มีไหมครับ
1,600 เข้าไปเอาสิ อย่าไปกลัว
ฝั่งนู้นมีไหมคะ
รายได้
1,600 ครับผม
1,600เอาไป
1,700 ครับผมพี่ซื้อ
1,700 เอาเข้าไป
1,800 โอ้โห 1,900 ครับตอนนี้โอ้อัพได้เลยครับพี่
เดี๋ยวนะให้ถ่ายรูป2
ครับผม
ใบเลยเอ้าให้ถ่ายรูปปริ้นมา2
แถม
เท่าไหร่ 2,000เหรอคะ
ใบเลย
งั้นแถ
ไป 2,000แล้วค่ะ
มลายเซ็น2ลายเซ็นแล้วครับคุณบอย
เท่าไหร่คะ 2,000 บาท
2